วันนี้แฟงคงจะชวนคุณผู้ชมติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนพายุและน้ำท่วมอีกวันหนึ่งนะคะ แต่เราจะคุยกันบนโจทย์ที่ณนาทีนี้มีข้อมูลที่หลากหลายค่ะ บอกว่าให้ประชาชนต้องเฝ้าระวัง แต่อะไรเป็นข้อมูลจำเป็นสำคัญที่เราทุกคนในฐานะพลเมือง ควรจะต้องเข้าถึง เดี๋ยววันนี้เราขยายกันเรื่องนี้นะคะ พร้อมๆกับการอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมจากหลายพื้นที่ค่ะ
น้ำได้เข้าท่วมจุดนี้เป็นวันที่2ทางผู้นำหมู่บ้านทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขณะนี้ตั้งเต็นท์กองอำนวยการเพื่อรับมือภัยพิบัติในครั้งนี้
คุณผู้ชมค่ะนั่นคือประมวลภาพที่ภาคพลเมืองนักข่าวพลเมืองปักหมุดสื่อสารเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ในหลายจุดนะคะตั้งแต่เรื่องของการเฝ้าระวังการเผชิญ Depression Noru ที่เข้าไทยแล้วตอนนี้อ่อนกำลังลงแล้วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะคุณผู้ชมแต่น้ำที่เขาอุ้มมาด้วยยังทิ้งฝนในหลายพื้นที่ค่ะผลลัพธ์ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราเจอฝนตกหนักแล้วบางจุดเขาบอกน้ำมาเร็วเปลี่ยนจุดท่วมก็มีนะคะแล้วอาจจะท่วมนานในพื้นที่บางจุดด้วยสถานการณ์วันนี้อะไรคือข้อมูลที่จำเป็นอะไรที่เราต้องวิเคราะห์ขณะที่การกระจายข้อมูลภัยพิบัติรวมถึงการเตรียมให้ประชาชนพร้อมรับมือควรจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนวันนี้แฟงชวนเจาะลึกรายละเอียดตั้งแต่ต้นรายการเลยนะคะกับดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เป็นที่ปรึกษา
ครับ
ศูนย์บริการวิชาการของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแน่นอนว่าเรื่องภัยพิบัติอาจารย์เกาะติดอยู่แล้ว
วิชาการ มหาวิทยาลัย ครับ
อาจารย์ถามจริงๆวันนี้เอาเฉพาะเรื่องน้ำ
ครับ
มีน้ำอะไรที่เราต้องกังวลต้องรู้และต้องเข้าใจเรื่องน้ำ
เอาภาพรวมก่อนนะฮะประเทศไทยเราในปัญหาจากน้ำเนี่ยมันมีสัก3
ค่ะ
ถึง 4 อัน
ค่ะ
อันแรกเลยคือน้ำฝนนะครับ ฝนตกทีไรเราก็จะเห็นในพื้นที่ลุ่มต่ำเราก็จะมีปัญหา อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำท่า
ค่ะ
น้ำท่าคือน้ำในลำน้ำนะครับซึ่งตอนนี้หลายแห่งก็ ปริมๆใกล้ๆจะล้นหรือว่าอยู่ที่การควบคุม อีก2อันคือเราเรียกว่า น้ำหลากหรือน้ำในทุ่ง นะครับปีนี้เนี่ยน้ำหลากน้ำในทุ่งเนี่ย อาจจะยังไม่มากนักนะครับไม่เหมือนปี 54อันนี้ควบคุมบริหารจัดการได้ยากมากเพราะทุ่งมันใหญ่แล้วพอน้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันต้องไปของมันเองนะครับ
ค่ะ
สำหรับพื้นที่ชายฝั่งทะเล จะมีเรื่องของน้ำทะเลที่จะหนุนเข้ามาทำให้เรื่องของการอาจจะท่วมหรือทำให้การระบายน้ำมันยากขึ้นนี่ก็จะเป็น4น้ำที่เวลาเราพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
ปัญหานะครับโดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยก็จะต้องดูทั้ง4อันนี้นะครับ
น้ำท่าน้ำทุ่งยังอยู่ในปริมาณที่ควบคุมได้
น้ำท่าเนี่ยปริมๆนะฮะแต่น้ำท่าเนี่ยมันมีทั้งน้ำท่าในพื้นที่ชลประทาน
ค่ะ
ซึ่งสามารถควบคุมได้เกือบจะเบ็ดเสร็จกับน้ำท่าในพื้นที่นอกเขตชลประทานอันนี้มันก็จะไปของมันเองตามธรรมชาตินะครับ
แต่ว่าส่วนของน้ำฝนน้ำจากฟ้าเนี่ยยังเป็นประเด็นที่จะต้องจับตาเพราะว่า
ครับ ครับ
โนรูแม้ตอนนี้อ่อนกำลังลงแล้วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่อาจารย์คะบางตัวอาจจะกำลังอุ้มน้ำก่อตัวอยู่ในมหาสมุทรก็ได้ตอนนี้
ครับ ครับ คืออันนี้ก่อนโนรูตอนนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับเพราะฉะนั้นยังมีฝนแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคเหนือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยมันมักจะเหนี่ยวนำให้ลมจากทางมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมจากทาง มหาสมุทรอินเดียและอันดามันมีกำลังแรงขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้มีฝนในภาคใต้และภาคกลางได้แต่มันเป็นฝนมรสุมนะครับเพราะฉะนั้นฝนมรสุมเนี่ยมันจะไม่
ค่ะ
หนักลงในช่วงเวลาสั้นๆเหมือนฝนจากพายุอันนี้ที่ฟักแฟงถามในเรื่องของพายุ ที่อาจจะมีมาอีก จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่หมดฤดูอันนั้นแน่นอนนะครับแต่ว่า พายุที่จะเข้ามาหลังจากนี้เนี่ย ถ้าเผื่อมีก่อนนะ มันจะลงมาน่าจะลงมาต่ำกว่าแนวของ โนรูมันประมาณแต่อุบลราชธานีมันจะคงต่ำลงมากว่านั้นนะครับก็อาจจะผ่านทางประเทศกัมพูชาหรืออาจจะเข้ามาทางอ่าวไทยเลยก็ขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาเป็นเท่าไหร่เพราะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีได้ถึง พฤศจิกายนนะครับ
โอ้
นะฮะ
โหยังอีกยาว
ยังฤดูพายุยังในประเทศไทยเรายังมีอีก2เดือนแต่คราวนี้จะมีหรือไม่มีเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่พูดได้ยากนะครับ มันจะต้องฟอร์มตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เราถึงจะพอจะถึงมั่นใจได้ว่ามันจะเกิด คือเราไปดูหย่อมที่เราเรียกว่าหย่อมความร้อนใน มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกหรือในทะเลจีนใต้มันก็มีเยอะแยะไปหมดอะ
ค่ะ
แต่ว่าโอกาสที่มันจะฟอร์มขึ้นมาเป็น พายุเนี่ยมันอาจจะ1ในหลายสิบหรือ1ในร้อยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีปัจจัยอื่นอีกเยอะครับ
พายุ ค่ะค่ะ ยังไม่ต้องกังวลแต่ว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วรอบนี้โนรูเข้ามาแม้ว่าตอนนี้จะอ่อนกำลังลงแล้วแต่เราเห็นการตื่นตัวของภาคพลเมืองค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับครับ ครับ
ThaiPBS เองก็เป็นส่วนงานหนึ่งนะคะที่ได้ร่วมสนับสนุนการตื่นตัวนี้ผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site เราจะเห็นว่านอกเหนือจากข้อมูลที่เราต้องรู้ข้อมูลที่ภาคประชาชนรายงานเข้ามาค่ะอาจารย์สำคัญมากเลยค่ะ
ครับ ใช่
เห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงพื้นที่เพราะว่าหลายคนรายงานต่อเนื่องตั้งแต่น้ำท่วมปี54จนถึงวันนี้ค่ะอาจารย์คะข้อมูลของภาคประชาชนอาจารย์มองว่ามันสำคัญยังไงบ้างคะ
ใช่ คือวันนี้เนี่ยอย่างภาคประชาชนเนี่ยจะมี2เรื่องที่ในเรื่องของการที่จะสร้างความเข้มแข็งในการรับมือกับภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัตินะครับ
อืม
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือว่า เรา ต้องเข้าใจ
ค่ะ
สภาพของพื้นที่เราก่อน การเข้าใจสภาพของพื้นที่มีทั้งสภาพทางกายภาพ ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนักละตรงนี้เป็นที่สูงที่ต่ำภูเขาอยู่ตรงนี้ป่าอยู่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ถนนหนทางอะไรทั้งหลายเป็นอย่างไร อันนี้เราสามารถทำแผนที่สักอันหนึ่งก็อยู่ไปได้นาน
อืม
แต่อีกอันหนึ่งคือข้อมูลที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรายวัน
ค่ะ
เช่นอุณหภูมิ เช่นฝนนะครับ ลมอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันจะต้องมีการเอาข้อมูลระยะยาวมาวิเคราะห์เพื่อให้เห็นแนวโน้ม
อืม
คราวนี้ถ้าเผื่อคนในพื้นที่เนี่ย ทำได้เองก็ดีนะครับ สามารถวิเคราะห์อะไรได้ แต่ว่าหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยศักยภาพในการวิเคราะห์เนี่ยอาจจะยังไม่มี การที่เขาแชร์ข้อมูลมานี่ก็จะเปิดโอกาสให้คนจากที่อื่นนะครับที่มีศักยภาพหรือมีความสนใจเนี่ยสามารถดึงข้อมูลนี้ไปวิเคราะห์
อา
แล้วก็จะให้บทสรุปกลับไปยังท้องที่หรือท้องถิ่นนะครับได้
ค่ะ เรียกว่านาทีนี้ C-Site เป็นฐานข้อมูลสะสมให้คุณผู้ชมทางบ้านก่อนแล้วกันนะคะแล้วตอนนี้เรามีฐานข้อมูลสะสมจำนวนหนึ่งค่ะ
ถูกครับ ใช่ ครับ
อยากชวนคุณผู้ชมดูในแอปพลิเคชัน C-Site นะคะเข้าไปแล้วกดคำว่าแคมเปญอื่นๆคลิกคำว่าน้ำท่วมคุณผู้ชมจะเจอภาพนี้ค่ะ
อืม
อาจารย์อานนท์ค่ะที่เห็นเป็นหมุดสีเขียวๆนั่นนะคะ
ครับ
นั่นเป็นการรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงปีนี้นะคะอาจารย์ค่ะที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ครับ ครับครับ ครับ
จุดหนึ่งค่ะที่มีการปักหมุดรายงานมาอย่างต่อเนื่องแฟงชวนดูภาพนี้
อืม
ในจังหวัดลพบุรี
บุรีครับ
ด้วยความ C-Site เป็น location base แล้วก็จะสามารถเห็นพิกัดพื้นที่นะคะภาพนี้ค่ะยกตัวอย่างสถานการณ์น้ำที่รายงานเข้ามาจากนักข่าวพลเมืองลพบุรีปักหมุดตั้งแต่ 26 กันยายนเขาบอกในพื้นที่ฝนตกหนักเลยค่ะแล้วมีน้ำป่าไหลเข้าท่วมแปลงเกษตรถนนของชุมชนหมู่ 7 ตำบลเขาสามยอดอำเภอนิคมสร้างตนเองแล้วก็ที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองลพบุรีนะคะต่อมา
อืมอืม
27 กันยายนค่ะเทศบาลตำบลท่าศาลาประกาศแจ้งเตือนชุมชนในพื้นที่ 4 หมู่บ้านนะคะซึ่งจุดนั้นเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำด้วยบอกว่าให้เตรียมเฝ้าระวังน้ำป่าแล้วก็มีมาตรการติดตั้งท่อสูบน้ำเพื่อเตรียมสูบน้ำหลังจากนั้นชุมชนเขาก็เริ่มคุยกันมากขึ้นเพราะเขาเคยมีบทเรียนแล้วค่ะน้ำท่วมเมื่อปี
อืม อืม
2564 นะคะ
อืม
ต่อมา 28 กันยายนที่ผ่านมาค่ะคลื่นลมแรงต่อเนื่องในพื้นที่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะจุดนี้ที่ปักหมุดมาคือพื้นที่นิคมสร้างตนเองแล้วมีน้ำล้นจากคลองมาท่วมถนนพหลโยธินถนนนิคมวังม่วงนะคะ ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่อีกจุดหนึ่งก็คือวันที่ 29 เนี่ยค่ะน้ำล้นตลิ่งสูงกว่า2 เมตร 40 เซน เนี่ยค่ะ
อืม
คือเป็นการปักหมุดรายงานพัฒนาการ
อืม
พลวัตที่เกิดขึ้นในพื้นที่เราได้เห็นภาพความเปลี่ยนแปลงข้อมูลแบบนี้สำคัญ
ใช่ ครับ เนี่ยข้อมูลพวกนี้มันจะมีทั้งภาพและเสียง นะครับคืออย่างภาพเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่มีความชำนาญเขาสามารถจะเอามาแปลวิเคราะห์อะไรได้มากกว่าแค่เห็นภาพว่าเอาน้ำขึ้นมามีรถวิ่งอะไรอย่างนั้นนะครับหลายๆอย่างและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเผื่อเรามีข้อมูลผมขอแนะนำนะว่าอีกอันหนึ่งที่ควรจะมีอย่างน้อยๆในเบื้องต้นก็คือเขาเรียกว่าแผนที่น้ำหรือผังน้ำ
ค่ะ ค่ะ อื
ของชุมชนซึ่งทำไม่ยากนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมี
ม ค่ะ
ระบบแผนที่ออนไลน์นะครับแค่วงว่าที่ต่ำอยู่ตรงไหนเส้นลำน้ำที่สำคัญอยู่ตรงไหนนะครับ ชุมชนอยู่ที่ตรงไหนอันนี้ถ้าว่าเอามาประกอบกันนะจะทำอะไรได้อีกเยอะเลยผมสนับสนุนนะถ้าเผื่อ
วาดมือได้เลย
วาดมือครับวาดมือนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อทางซีไซต์หรือทาง ชุมชนไหนนะฮะสนใจมันมี วิธีการผมว่ามีหน่วยงานพร้อมที่จะยินดีไปให้คำแนะนำได้เลยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าไม่ยากเลยและจะเป็นประโยชน์มาก
โอ้โหข้อมูลจำเป็นสำหรับสถานการณ์ภัยพิบัตินะคะ
ใช่ เพราะว่าเวลาเราพูดถึงการแก้ปัญหาภัยพิบัติเมื่อกี้แฝงก็พูดมันเป็น location เป็น area base นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีข้อมูลของพื้นที่ด้วย
ค่ะ
นะมันไม่ใช่แค่หมุดอย่างเดียวเพราะว่าแผนที่หลายๆอันที่เรามีอยู่บนออนไลน์เอาผมพูดชื่อก็คงได้นะ Google อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเป็นที่ใช้กันทั่วไป
ค่ะ
มันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่บางทีความถูกต้องความ แม่นยำมันยังไม่เพียงพอครับ
ละเอียด ค่ะค่ะอยากชวนอาจารย์อานนท์และคุณผู้ชมดูอีกจุดหนึ่งค่ะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่น้ำไหลผ่านแล้วอาจจะยังมีข้อมูลไม่มากนักพอต่อการจัดการนะคะอยากจะชวนดูบริบทนี้ในพื้นที่น้ำท่วมถึงบ่อยๆเขาเรียกว่าพื้นที่น้ำหลากทุกปีตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา
ครับ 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 อืม นะ ครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ครับ